ສັບດາແຫ່ງການທ່ອງທ່ຽວວັດພູຈຳປາສັກປີ ສອງພັນຊາວສີ່ ນີ້ ອະລັງການຕື່ນຕາຕື່ນໃຈ ໄດ້ຈັດຂຶ້ນວັນທີ ສິບເກົ້າ ຫາວັນທີ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ນີ້ເປັນຕົ້ນໄປ ທາງບໍລິສັດ SV แปด แสงสว่างวงພວກເຮົາເນາະ ກໍໄດ້ມີໜຶ່ງໃນຫັ້ນມີສ່ວນຮ່ວມເນາະ ໃນການລົງຈັດບູດຜະລິດຕະພັນ ຂາຍສິນຄ້າ ວາງສະແດງ ເອີ ສົ່ງສົ່ງຊິມເນາະ ໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮູ້ຈັກເນາະ ປັດຈຸບັນນີ້ກໍຕຽມຈັດເຄື່ອງຈັດຂອງເนาະ ເພື່ອອอกไปจัดบูธอยู่ทางວັດພູເນາະ ທາງບູດຂອງເຮົາກໍຕັ້ງຢູ່ຂ້າງສາລາຄຳເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຂ້າງສາລາເລີຍເຈົ້າ ສາລາຂອງວັດພູເນາະ ກໍກຽມສິนค้าไปหลากหลายเนาะ ผลิตภัณฑ์เฮามีหลากหลาย บ่ว่าจะเป็นปลาแดกปลาป๋องเนาะ ก็เตรียมกันพากันขนเครื่องแต่เช้าเนาะ เพื่อไปจัดเนาะ เพราะว่ารถก็อยากติดแน่เนาะ ผลิตภัณฑ์มันก็สิมีหลากหลายแน่เนาะ หลังจากนั้นก็เติมพลังด้วยผลิตภัณฑ์เนาะ กาแฟสายตาเนาะ ຊື່นสด สดชื่นเนาะ เออ บำรุงร่างกายเนาะ เออ หลังจากนั้นแล้วก็มีแห้งแล้วก็จัดเครื่องต่อเนาะ เออ เบิ่งความเรียบร้อยกับทีมงานที่เพิ่นจัดเครื่องเนาะ หลังจากนั้นก็ขนกันเนาะ ขนกันไปหลากหลายเนาะ เพื่อไปโซ่ เพราะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเฮาเนาะ ก็ได้เฮ็ดได้ขายไปหลายเติบแล้วเนาะ ขายไปหลากหลายเนาะ หลายหลายแห่งเลยล่ะเนาะ ก็เลยว่าต้องให้พ่อแม่พี่น้องรู้จัก บางคนก็นำมาซื้อเนาะ ก็บ่จักหม้องสิซื้อสิขายเนาะ ว่าซื้ออยู่ไสขายอยู่ไสเนาะ บางคนก็มาบ่ถูกเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องให้ลงจัดบูธให้กับลูกค้าเนาะ หรือพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะ ที่ต้องการเนาะ ทางก็มีทางทีมงานของเฮาเพิ่นก็ได้ลงจัดบูธ ลงเพิ่นก็ได้ลงจัดบูธและลงตามบ้านคือกันเนาะ เออ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เห็นผลิตภัณฑ์ของเฮาอยู่ ต้องการผลิตภัณฑ์ตัวใด สินค้าตัวใดก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้บ่เป็นหยังเนาะ เออ พวกเฮาก็ฟ้าวเก็บเนาะ ฟ้าว เพราะว่ามื้อนี้มันมีเที่ยวเดียวคือสิบ่เบิดเนาะ จำเป็นต้องได้ไปสองเที่ยวเนาะ จัดสองเที่ยวไปสองคันเนาะ เออ สองเที่ยวเนาะ แล่นไปแล่นมาเนาะ หลังจากนั้นเต็มคันรถเนาะ เออ เต็มคันแล้วรอบแรกเนาะ ก็สิ เออ นี่บ่อยู่ประมาณนี้เลยเนาะ สำนักงานของเฮานี่ตั้งอยู่บ้านห้วยเล่า นครปากเซ แขวงจำปาสักเด้อพี่น้อง เออ หลังจากนั้นก็เตรียมเนาะ เที่ยวแรกของเฮาตอนเช้าเนาะ เตรียมออกเดินทางครับ มื้อนี้ก็เป็นโชเฟอร์ให้ขับรถให้เนาะ เออ ก็เตรียมเดินทางขนเครื่องไปจัดบูธอยู่ที่วัดภูเนาะ เมืองจำปาสัก แขวงจำปาสักของพวกเฮาเนาะ หลังจากนั้นก็ออกเดินทางเนาะ ออกจากบ้านห้วยเล่าเนาะ เดินทางออกไปเนาะ เออ ออกไปวัดภูเนาะ ระหว่างเดินทางก็สิประมาณนี้เลยจากทางเข้าของพวกเฮาเนาะ จะได้ก็ฝากเรียนเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ ที่ผู้มาและผู้เลยมา ผู้เห็นและผู้เห็นก็จะได้เรียนเชิญไปส่งไปซิมเนาะ กาแฟเนาะ กาแฟ เออ ไปเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ กายไปไกลมาเอาโบทงโบซัวไปอ่านก็ได้ ศึกษาเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ หรือว่าต้องการผลิตภัณฑ์ตัวใดเนาะ ก็สามารถเข้าไปติดต่อพัวพันอยู่ที่บูธอยู่ที่ ຮ້ານຄ້າພວກເຮົາໄດ້ເລີຍເນາະ ປີນີ້ຖືວ່າຄຶກຄື້ນເຮັດໃຫຍ່ເນາະ ວັດພູຈຳປາສັກຂອງພວກເຮົາເນາະ ອັນນີ້ກໍເດີນທາງກັນໄປເລື້ອຍໆເນາະ ເອີ ປີນີ້ຖືວ່າເຮັດໃຫຍ່ອະລັງການອີ່ຫຼີເນາະ ເປັນປີແຫ່ງການທ່ອງທ່ຽວເລີຍເຈົ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ລຸງປ້າອາວອາ ລູກຫຼານນ້ອງນຸ່ງເນາະ ທີ່ຢູ່ໄກເນາະ ໄປເຮັດວຽກຕ່າງບ້ານຕ່າງແດນຕ່າງເມືອງເນາະ ຖ້າບໍ່ໄດ້ມາໃນປີນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ທາງບໍລິສັດຂອງເຮົາກໍຈະມາຣີວິວໃຫ້ເນາະ ຕ່າງໄປຈັດບູດເລີຍເນາະ ເອີ ຣີວິວໃຫ້ເປັນກำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอ่อ ทุกคนที่ไปเฮ็ดเวียกต่างประเทศบ่หรือว่าในประเทศบ่ที่บ่ได้มาและคิดฮอดบ้านเนาะกับภาพนี้ก็สิเป็นสามารถบรรยากาศเล่าเรื่องและเห็นภาพให้กับพ่อแม่พี่น้อง ให้เบิ่งเนาะ เห็นได้เนาะ เพื่อความคิดฮอดคิดถึง หาเงินหาคำมาได้หลายๆกลับมาร่ำรวยมั่งมีสร้างเรือนสร้างซานเนาะ สร้างครอบสร้างครัวเนาะ เออ ระหว่างนี้เราก็จะเดินทางกันไปเรื่อยๆเนาะ อาจจะฮอดฮอดเมืองจำปาสักของเราแล้วเนาะ ขนเครื่องกันเต็มรถเลยตอนนี้เนาะ ขนเครื่องกันเต็มรถเลยเนาะ ข้างในก็บ่ให้จงเนาะ เพราะว่ามันหลายอีหลีเนาะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆเนาะ เออ ถ้าผู้ใดที่มาเนาะ รถก็อยากติดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เออ แต่ว่าช่วงนี้ก็สิบ่ติดปานใดเนาะ คันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็สิอยากติดแหน่เนาะ เออ แต่ว่าติดปานใดก็ม่วนเนาะ ก็จะได้ก็มาได้เนาะ อดอดใจรอหน่อยหนึ่งเนาะ เออ นี่ก็ภาพบรรยากาศเนาะของถนนหนทางที่เราเดินได้เดินทางไป บางคนก็บ่ได้ไปมาหลายปีเนาะ ก็ยังบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อ อันนี้ข้าพเจ้าก็ได้ถ่ายไว้เก็บภาพไว้คร่าวๆเนาะ วิดีโอไว้คร่าวๆให้ให้ได้เบิ่งเนาะ เออ เพื่อว่าคิดฮอดคิดถึงเนาะ เออ เก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจ เออ เพื่อเพื่อตั้งใจหาเงินหาคำเนาะ เออ ตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัว เก็บเงินเก็บคำแล้วมาอยู่บ้านเฮาเด้อ เออ เนาะ นี่เป็นเป็นบรรยากาศอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เออ เป็นแบบนี้เลยเนาะ เออ ส่วนท่านใดที่ เอ่อกำลังจะไปเนาะ ก็ก็ได้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อ ทางบริษัทของเราตอนนี้ก็ไปจัดบูธก่อน ผู้ใดไปแล้วก็ทักทายกล่าวหากันแหน่เด้อเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดใกล้สิฮอดแล้วเนาะ ใกล้สิฮอด เอ่อ วัดภูจำปาสักแล้วเนาะ เออ เตรียมพร้อมแล้วก็จะฮอดแล้วเนาะ เออ ก็เดินทางมาเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดที่เอารถมาเนาะ ถ้าผู้ใดที่เอารถมาเนาะ ทางบ่ได้จัดบูธแม่นเพิ่นจะให้จอดอยู่ลุ่มเด้อ นี่ทางสิง่ายหน่อยหนึ่งเนาะ ทางฮอดทางเข้าแล้วเจ้า แต่พอเราเป็นรถจัดที่ขนเครื่องจัดบูธก็สิมีปี้เนาะ ได้เสียปี้ ปีนี้ค่าค่าเช่าก็แพงเติบอยู่เนาะ เก้าแสนเนาะ ค่าเช่าแม่นบ่เนาะ ค่าเช่าเก้าแสน ค่าไฟเพิ่นก็เก็บหกแสนกว่าพุ่นเด้เนาะ ถือว่าสูงเติบอยู่ปีนี้เนาะ ก็ช่วยเหลือกันไปเนาะ เออ ผู้ใดสิจัดบูธก็ใส่คิดคำนวณเบิ่งค่าใช้จ่ายเบิ่งก่อนเนาะว่ามีผลกำไรบ่เนาะ ทางข้างก็ก็สิจัดแบบเดิมเนาะ แบบเก่าเลยแบบนี้เนาะ นี่เห็นบ่ สองข้างทางก็จะเริ่มขายเครื่องกันแล้วเนาะ อันนี้เข้าไทยวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่วันที่ยี่สิบเอ็ดก็บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ก็สิคับๆแคบๆเนี่ย เพราะว่ารถก็มาจัดเครื่องมาจัดของหลาย บางคนก็ยังกลับพามาหลินเนาะ เพราะว่าวันที่ยี่สิบห้ามีงานมหกรรมอยู่ปากเซอีกหลายเนาะ เพิ่นเพราะฉะนั้นบางคนเก็บหอบแล้วเขาก็จะมาก่อนเลยเนาะ เป็นแบบนี้เลยเจ้า ก็รถก็สิติดแน่เนาะ เป็นแบบนี้เลยเจ้า บูธของเฮาเนาะจะอยู่ข้างศาลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขี่ขึ้นมาเนาะจะเห็นศาลาอยู่เบื้องซ้ายเนาะ บูธเฮาอยู่เบื้องขวาเลยเจ้าเนาะ เออก็สิเป็นแบบนี้เลยเนาะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กายไปไกลมาก็สามารถเข้ามาแวะได้เนาะสองกามฝั่งสองฝั่งสองทางก็สิเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เออแต่ว่ายังบ่ทันหลายเนาะมื้อนี้เนาะยี่สิบสองก็น่าจะหลายอยู่เนาะยี่สิบสอง ยี่สิบสามบางคนก็มายี่สิบสอง ยี่สิบสามเนาะก็สิหลายเติบอยู่เด้อเออส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะที่กำลังจะมาก็เตรียมพร้อมมาได้เด้อพี่น้องเด้อมาหากันเนาะเออหลังจากนั้นแล้วก็หิวข้าวเนาะก็มาแวะกินข้าวกันโอ้ยหาขับขาข้าวหายากยากหลายเนาะกินแต่เส้นหลายจัดข้าวกันจักบาทเนาะหลังจากนั้นแล้วก็ขากลับก็มาแวะเนาะตลาดคันแยงเฮาเนาะทางเมืองแต่ปากเซไปจำปาสักจำปาสักมาปากเซเนาะก็แวะซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้อผักเนาะซื้อมีซื้อหมักพริกหมักถั่วเนาะก็ได้ซื้อเมื่อเนาะเมื่อตุนไว้ในตู้เย็นเนาะเพื่อเฮ็ดกินเนาะยามเวลายามหิวยามอยากก็จัดไปหลายเติบอยู่เนาะบริษัท SV แปด พวกเฮาขอฝากท่านติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้แหน่เด้อพี่น้อง